อันนี้นะคะชื่อ แน็กโดน Easy
3C
3C ความจุ 17 ลิตรใช่ไหมคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน แม่โบต้าก่อนหน้านี้บันทึกไว้ตั้งเยอะแล้ว
<laughs>
<laughs> พ่นได้เฉพาะน้ำเด้อทุกคนไม่ใช่แบบเม็ดเนาะ
ของเรามีหลายรุ่นนะครับ
ค่ะ อ๋อใช่ไหมคะ
เราพัฒนาตั้งแต่รุ่น 10 ลิตร
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ถึง 50 ลิตรแล้วครับ
ถึง 50 ลิตร อันนี้คือ
ครับ
17 ลิตรเนาะ
คือรุ่นนี้นี่คือรุ่นของโครงการ แน็กโดนร่วมกับดีป้า
อ๋อ มันมีของโครงการซื้อส่วนตัวก็ได้ใช่ไหมคะ
เพื่อ ใช่ครับ
อ๋อ เพราะว่า พี่เขาบอกว่ามันเป็นซื้อได้เฉพาะของโครงการเท่านั้น อ๋อ มันคนละส่วนกันเนาะ
ซื้อได้ครับ ซื้อได้ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่นะครับ
อ๋อ แบบส่วนตัวก็ได้
แบบส่วนตัวก็ได้ครับ
อ๋อ ส่วนบุคคลถ้าใครสนใจนะคะ ราคาเริ่มที่เท่าไหร่นะคะคุณพี่
ราคาปกติมัน200,000กว่า ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ที่180,000ประมาณ 190,000ครับ
อ๋อ ค่ะ ผ่านถ้าหาข้อมูลในได้ที่ไหนคะ
ตัวนี้ หาข้อมูลได้ที่ เข้าไปใน Facebook
ค่ะ
พิมพ์คำว่า แน็กโดนประเทศไทย
โอเค
นะครับ
แน็กโดนประเทศไทยนะคะทุกคน มีหลายราคาสอบถามตามเฟซนะคะ แน็กโดนประเทศไทยสามารถสอบถามได้เด้อ
ครับ
ถ้าบอกว่าผ่านมาจากช่องแม่โบต้าขอราคาพิเศษเอาอีกแล้ว
ได้ครับ
ให้
ราคาคุยกันได้ครับ
เพราะว่าเรามาเผยแพร่ให้แต่ไม่ได้คิดราคานะ ให้ถามกับทางบริษัทเอาว่าได้ข่าวมาจากตรงนี้มีราคาพิเศษให้มา
<laughs>
ดาวได้สดได้
เว้าไปเว้าไปนะคะเว้าไปนะคะ
ดาวได้สดได้
ราคาพิเศษได้เด้อพี่น้องแม่โบต้า อันเอียงก็เขาเรียกว่าโปรโมทให้ ลดเขาอย่างก็ลดต้นทุนเนาะในการทำเกษตรหรือว่าความสะดวกสบายในสมัยใหม่จ้ะพี่น้อง
ใช่
ต่อไปหาแรงงานยาก
สนใจสอบถามได
ใช่ครับ
้ เป็นของเจ้าของเป็นของส่วนตัวก็จะแบบว่า ลดต้นทุนในการทำเกษตรเนาะ
อันนี้มัน อยู่ในเรียกว่าอยู่ในโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งดิจิทัล
อ๋อ
ของกระทรวงดิจิทัล
ของกระทรวงดิจิทัลหนึ่งตำบลหนึ่ง
หนึ่งดิจิทัล
หนึ่งดิจิทัลนะคะ เป็นส่วนกลางก็ได้รวมกลุ่มกันไปซื้อจังสิบ่ค่ะ
ใช่ครับเราตั้งวิสาหกิจชุมชน
อ่า โอเค
ตั้งกลุ่มขึ้นไปซื้อก็ได้
ค่ะมีหลายหลายตัวเลือกนะคะ
ในราคาพิเศษ ครับ
ไม่ได้ขายเฉพาะ ตอนแรกเข้าใจว่าเฉพาะกลุ่มอย่างเดียว
ศูนย์อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่นนท์ครับ
นนทบุรี
นนทบุรี
นนทบุรีครับ
อ๋อ
แต่ว่าเรามีศูนย์อยู่ทั่วประเทศประมาณ 50 กว่าศูนย์ทั่วประเทศนะครับ
ศูนย์ย่อยทั่วประเทศ
แม่นครับ
ครับผม
สุดยอดค่ะ ใครสนใจก็เข้าไปดูนะคะที่ โดรนบินประเทศไทยนะคะ ขอราคาพิเศษ
แน็ก แน็กโดนครับ
แม็กโดนแม็กโดน
แน็กโดนแน็กโดนประเทศไทยที่
แน็กโดนประเทศ
Facebook นะคะ ขอราคาพิเศษคุยกันได้มาแบบกลุ่มหรือว่าแบบส่วนบุคคล สอบถามได้มีตั้งแต่ 10 ลิตรถึง 50 ลิตรใช่ไหมคะ ความจุ
ครับ
ประมาณนี้นะคะ พี่น้อง ไปเกษตรกรไทยมีแต่รวยๆ ไปอุดหนุนกัน
เออ
<laughs> ว้าวไปถามสอบถามคุณพี่ได้หรือว่า
นะครับ
ประมาณนี้
นะครับ
Easy 3C แต่ โดรนบิน
ต่อไปนะครับ เราได้แปลงเรียบร้อยเราจัดขอบเรียบร้อยแล้ว
ประมาณนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สนใจสอบถาม
ขอบเนี่ยสามารถบินทั้งแนวทะแยงแนวขวางแนวซ้ายและขวาได้นะครับคือเราแต่งครบนะครับตอนนี้เราบินแนวไหน
และแม่โบต้าปักหมุดข้างล่างซื้อของอัน ของบ้านหลักของเพิ่นเนาะค่ะขอบคุณค่ะ